ตำนานปลาตะเพียนเงินแห่งลุ่มน้ำแม่กลอง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมฝั่งแม่น้ำแม่กลอง มีเด็กหญิงกำพร้าคนหนึ่งชื่อว่า มะลิ อาศัยอยู่กับยายเฒ่าผู้มีฐานะยากจน ทุกๆวัน มะลิจะต้องออกไปหาปลาและเก็บผัก เพื่อนำมาเป็นอาหารเลี้ยงดูยายของเธอ แม้มะลิจะทำงานหนัก แต่เธอก็เป็นเด็กที่มีจิตใจดีงาม เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนบ้านและสรรพสัตว์เสมอ เช้าวันหนึ่ง ขณะที่มะลิกำลังวางลอบดักปลาด้วยความสิ้นหวัง เพราะหลายวันที่ผ่านมาเธอจับปลาไม่ได้เลย ทันใดนั้นเอง เธอก็เหลือบไปเห็นปลาตะเพียนตัวหนึ่ง มีเกล็ดเป็นประกายสีเงินแวววาว ราวกับทำจากโลหะมีค่า กำลังติดอยู่ในรากไม้ริมตลิ่ง ปลาตัวนั้นดูอ่อนแรงและน่าสงสารยิ่งนัก ด้วยความเมตตา มะลิจึงค่อยๆ แกะรากไม้ออกอย่างเบามือ แล้วปล่อยปลาตะเพียนเงินตัวนั้นกลับคืนสู่สายน้ำ ก่อนที่ปลาตัวนั้นจะว่ายจากไป มันได้หันกลับมามองมะลิคล้ายจะขอบคุณ แล้วดำดิ่งหายไปในวังน้ำวน เย็นวันนั้นมะลิกลับบ้านมือเปล่า มีเพียงผักบุ้งกำเล็กๆ ที่เก็บได้ริมทาง เธอกับยายจึงได้กินเพียงข้าวต้มกับผักบุ้งต้มจืดๆ ในใจของมะลิรู้สึกเสียใจที่ทำให้ยายต้องพลอยลำบากไปด้วย คืนนั้นเอง ขณะที่มะลิกำลังหลับไหล เธอได้ฝันเห็นหญิงงามนางหนึ่ง แต่งกายด้วยผ้าไหมสีเงินระยิบระยับราวกับเกล็ดปลา หญิงนางนั้นบอกกับมะลิว่า ข้าคือพญาปลาตะเพียนเงิน เจ้าแห่งสายน้ำแม่กลอง ข้าขอบใจในความเมตตาของเจ้าที่ช่วยชีวิตข้าไว้ เพื่อเป็นการตอบแทน ทุกครั้งที่เจ้านำกระบุงไปวางไว้ริมตลิ่งในคืนวันเพ็ญ จงอธิษฐานถึงคุณงามความดีที่เจ้าได้ทำมา แล้วเจ้าจะได้รับของขวัญจากสายน้ำ เมื่อตื่นขึ้นมามะลิยังคงจำความฝันได้อย่างแม่นยำ แม้จะไม่แน่ใจว่าเป็นจริงหรือไม่ แต่เมื่อถึงคืนวันเพ็ญถัดไป เธอก็ได้ลองทำตามที่พญาปลาตะเพียนเงินบอก เธอนำกระบุงใบเก่าไปวางไว้ริมตลิ่ง แล้วหลับตาอธิษฐานนึกถึงการช่วยเหลือผู้อื่นและสัตว์ต่างๆ ที่เธอเคยทำมาตลอด รุ่งเช้ามะลิรีบวิ่งไปที่ริมตลิ่งด้วยความตื่นเต้น และภาพที่เธอเห็นก็ทำให้เธอประหลาดใจจนแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ในกระบุงใบเก่านั้น บัดนี้เต็มไปด้วยปลาเล็กปลาน้อยและกุ้งแม่น้ำสดๆมากมาย พอที่จะนำไปเลี้ยงยายและแบ่งปันให้เพื่อนบ้านได้อีกหลายขารัวเคือนด้วย นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทุกคืนวันเพ็ญมะลิจะได้รับของขวัญจากพญาปลาตะเพียนเงินเสมอ ชีวิตของเธอกับยายก็ดีขึ้นเป็นลำดับ แต่มะลิก็ยังคงเป็นเด็กหญิงที่อ่อนน้อมถ่อมตนและมีน้ำใจเหมือนเดิม เธอนำปลาที่ได้ไปแจกจ่ายให้กับคนยากจนในหมู่บ้านเสมอ จนเป็นที่รักใคร่ของทุกคน แต่เรื่องราวมหัศจรรย์นี้ได้ไปเข้าหูของเศรษฐีคง พ่อค้าหน้าเลือดและละโมบประจำหมู่บ้าน เศรษฐีคงต้องการที่จะได้ปลาทั้งหมดมาเป็นของตน เพื่อนำไปขายทำกำไรมหาศาล เขาจึงได้แอบสะกดรอยตามมะลิไปในคืนวันเพ็ญและได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยตาของตนเอง ในคืนวันเพ็ญถัดมา เศรษฐีคงได้ไล่มะลิไป แล้วนำแหขนาดใหญ่ที่สุดของตนไปวางแทนที่กระบุง เขาอธิษฐานละโมบขอให้ได้ปลาเต็มลำเรือ เพื่อที่เขาจะได้เป็นคนที่รวยที่สุดในลุ่มน้ำแม่กลอง แต่แทนที่จะได้ปลา เศรษฐีกลับได้ยินเสียงสายน้ำไหลเชี่ยวกรากผิดปกติ ทันใดนั้นเองพญาปลาตะเพียนเงินก็ได้ปรากฏกายขึ้นในร่างเดิมที่มีขนาดใหญ่โตกว่าเดิมหลายเท่า ดวงตาของนางแดงก่ำด้วยความโกรธ เจ้าคนโลภมาก ของขวัญจากสายน้ำมีไว้สำหรับผู้มีใจบริสุทธิ์และเปี่ยมด้วยเมตตาเท่านั้น ไม่ใช่สำหรับคนละโมบเช่นเจ้า สิ้นเสียงของพญาปลาตะเพียนเงิน สายน้ำก็ปั่นป่วนรุนแรง คลื่นลูกใหญ่ได้ซัดเข้าใส่เศรษฐีคงจนเรือล่ม จมหายไปพร้อมกับความโลภของตน หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา ไม่มีใครได้เห็นเศรษฐีคงอีกเลย ส่วนมะลิก็ยังคงได้รับของขวัญจากสายน้ำในทุกคืนวันเพ็ญ เธอกลายเป็นเสาหลักที่คอยช่วยเหลือจุนเจือคนทั้งหมู่บ้าน และทุกคนต่างก็ยกย่องเธอในความดีงามและความมีน้ำใจ ข้อคิดจากนิทาน ความเมตตากรุณาและจิตใจที่ดีงาม ย่อมนำมาซึ่งสิ่งดีและปาฏิหาริย์ในชีวิต ความโลภและความเห็นแก่ตัว สุดท้ายก็จะนำไปสู่หายนะแก่ตนเอง